เอาเลยครับทุกคนคลิปนี้มาสั้นๆนะครับแต่ได้ใจความนะทุกคนนะ แล้วมันตัวอะไรกองข้างหลังวะ <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแถลงการนะครับผมปิดช่องอย่างเป็นทางการทุยนะครับก็วันนี้เราจะมาแถลงการการไปงาน TGS หรือว่างาน Thailand Game Show นั่นเองนะทุกคนนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะครับเต็มตัวที่จะไปในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งคลิปที่ผมอัดวันนี้ก็น่าจะลงพรุ่งนี้เนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะทุกคนนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมจะอยู่งานน่าจะแบบแอบอยู่เสาต้นไหนต้นหนึ่งนะครับก็หาเอานะครับผม <laughs> ก็จะมีการเข้าบูธนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมส่วนวันที่ ยี่สิบสาม นะครับจะมีการกิจกรรมแจกลายเซ็นนะครับผมที่บูธ Online Station นะครับก็สามารถไปรับลายเซ็นแล้วก็การ์ดพี่โตสติ๊กเกอร์ ได้นะครับผมนั่นแหละครับผมมีแจกแค่นั้นครับเพราะว่าเราไม่ดัง
ขนาดไม่ดังจะดับซะแล้ว
อืมเอาล่ะเราก็มีคลิปแจ้งไว้เท่านี้อย่าลืมไปกันเยอะๆนะครับงานนี้คนเยอะจริงๆ
ผมจะไปเซ็ตหยอคนดังครับ